ในระหว่างที่ผมเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเป็นผู้ชายวัยกลางคนใส่ชุดเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวนั่งท่าแบบญี่ปุ่นอย่างนี้ครับหันหน้ามาทางผม
มันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ผมก็ลืมตาตื่นขึ้นมาเห็นเงาคนตัวใหญ่ๆเลย กำลังแบบเปิดน้ำกิน
เห็นเลยอะว่าเป็นทหาร แล้วก็มีหน้าเขียวๆอะไล่อย่างเงี้ยนะคะหนึ่งสองสามแล้วเขาก็กลับมาจุดนี้
อืม
แล้วเขาก็หลอกเลยค่ะเนี้ยคือตั้งใจหลอกเลยอะแบบมาให้เห็นแบบฮืออย่างเงี้ย
อะไร <laughs>
ตกใจด้วยเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเรื่องเล่าแคมป์ไฟค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในรายการเรื่องเล่าแคมป์ไฟสามารถติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook เรื่องเล่าแคมป์ไฟได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวสยองขวัญกันต่อนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวขวามือของน้องอิมค่ะ
สวัสดีค่ะนุ่นค่ะ
ซ้ายมือของน้องอิมนะคะ
สวัสดีครับเบียร์ครับเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ร้านทำผมที่ศรีราชาครับ
สามารถไปทำผมร้านพี่เบียร์ได้เลยนะ เดี๋ยวใส่ช่องทางไว้ให้ และซ้ายมือสุดของน้องอิมค่ะ
สวัสดีครับผมกล้วยนะครับขอฝากด้วยครับตอนนี้เป็นตัวแทนไทยประกันชีวิตนะครับท่านใดนะครับอยากวางแผนการเงินนะครับหรือว่าสนใจแบบประกันต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับผม เค จุด ที เอช แปดแปดแปด นะครับหรือว่าอยากทบทวนกรมธรรม์อะไรก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับผม
ติดต่อน้องกล้วยได้เลยนะคะ
อ่า ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกันก่อนนะครับ
อ่า ได้เลย
ครับผม
วันนี้นะคะหวิมขอเริ่มเรื่องราวจากคุณเบียร์ก่อนเลย เพราะว่าจาก อี พี ที่แล้วเนี่ย คุณเบียร์ก็เดือดดาลแล้วนะเรื่องราว แต่ว่า เรื่องครั้งนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ เราทุกคนเนี่ยอยากรู้มากว่าพี่เบียร์เนี่ยจะเห็น วิญญาณต่างประเทศเป็นแบบไหน เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประเทศอะไรคะพี่เบียร์
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
โอ้โห
ก็
ประเทศนี้
เป็นประเทศที่
โดนหลอกทุกคน
กล่าวขานล่ำลือ
อืม
<laughs> ก็เกิดจากที่ครั้งแรกเลยครับที่ได้มีโอกาสไปทำงานที่ญี่ปุ่น แล้วก็ด้วยความที่บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่เขาก็จะมีหอพักพนักงานบริษัทให้นะครับผมก็ในฐานะล่ามไปแปลให้กับพนักงานที่เขาไปเทรนนิ่งที่ญี่ปุ่นเนาะก็ไปอยู่ห้องเดียวกันรวมกันหมดเลยเป็นห้องแบบห้องใหญ่เล่าภาพของห้องก่อนนิดนึงครับว่าห้องเนี่ยมันก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ค่ะ
เข้าไปปุ๊บเนี่ยด้านซ้ายนี้ก็จะมีห้องสามห้องครับห้องด้านขวา ห้อง ถัดไปแล้วก็ห้องตรงนี้นะครับซึ่งเราก็อยู่ห้องริมสุดอยู่กับพี่คนหนึ่ง
ข้างจะชอบริมนะเรา
เรา เราจะชอบห้องริมสุดนะฮะ
อืม
ก็อยู่ห้องริมสุดแล้วก็อยู่กันมาปกติแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้น อยู่ในห้องหอพักนี้อยู่สม่ำเสมอนะครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอยู่คืนหนึ่งครับเราปวดฉี่มากทนไม่ไหวแล้ววันนั้นเกิดอะไรมันทนไม่ไหวแล้วจะต้องไปเข้าห้องน้ำ แล้วห้องด้านซ้ายเนี่ย ประตูมันเปิดเอาไว้ โดยปกติแล้วห้องนั้นจะไม่มีคนอยู่เป็นห้องที่เราจะเอาไว้ใช้กินข้าวร่วมกันนะครับ ผมบอกน้องหลายครั้งแล้วว่าช่วยปิดประตูให้ผมหน่อยเนาะเพราะว่ามันเราไม่ค่อยชอบให้ประตูมันเปิดไว้ในระหว่างที่ผมเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเราหางตาเราไม่เห็นอยู่แล้วเนาะ ก็เห็นเลยครับว่าเป็นผู้ชาย วัยกลางคนใส่ชุดเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาว กางเกงสแล็กสีดำนั่งท่าแบบญี่ปุ่นอย่างนี้ครับหันหน้ามาทางผม ผมกำลังจะเดินไปห้องน้ำผมก็เลยหยุด ใช่ละแล้วก็รีบวิ่งกลับห้องไปครับ โดยที่ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไปเจอนะครับ แล้วทีนี้ก็ยังปล่อยให้มันผ่านไป จนกระทั่งก่อนที่ผมจะกลับญี่ปุ่นเนี่ย ก็มีพี่ล่ามอีกคนนึงมา มาเพื่อจะ support น้อง
ค่ะ
อ่าน้องที่เป็น train training ครับ ทีนี้ ไม่มีที่พักครับ เขาไปพักที่ห้องนั้น
ห้องจุดเกิดเหตุเลยนะ
เขาไปพักห้องจุดเกิดเหตุครับแต่ว่าผมไม่กล้าเล่า กลัวว่าเขาจะกลัว
ดีแล้วค่ะอย่าเล่าเลย <laughs> ไม่น่านอนได้
<laughs> กลัวว่าเขาจะกลัวก็ให้เขาไปนอนนะครับพออีกวันหนึ่งเราก็มานั่งกินข้าวกันแล้วก็นั่งกินข้าวผมก็กินข้าวอยู่พี่เขาก็ทักมาว่าเบียร์บอกพี่มาว่าห้องนั้นมันมีอะไร ผมก็ตกใจผมกำลังกินข้าวอยู่
อย่าบอกนะว่า
ทำไมเหรอพี่ก็ไม่กล้าเล่าเขาบอกว่ามันมีผู้ชาย เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนสั้น
อือหืออือหือ
กางเกงดำสแล็ก
อือหือ
นั่งท่าเดียวกันเลยครับหันหน้ามาทางพี่ พี่เขานอนอยู่นั่งหันหน้ามาทางพี่ตรงหัวเลยครับด้วยความที่แกมีความรู้มากแกบอกว่าคนที่ใส่ชุดแบบนี้ครับ ก็คือคนที่เสียชีวิตของญี่ปุ่นเขาจะใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงดำก็คือคนที่เคยอยู่ห้องนี้มาก่อน
อืม เขาต้องผูกพันกับห้องนี้เนาะ
ครับแล้วเราก็เข้าไปโดยที่เราไม่ได้ไปขอไม่ได้ไปบอกอะไรเขาเขาก็เลยมาทักทาย
อื ม โอ้โหไปประเทศญี่ปุ่นยังต้องขออีกเนาะ
ครับ ประมาณนี้เลยครับ
เนาะ โอ้ยแต่เราก็ต้องอยู่จนจบเลยถูกไหม
พี่เขาก็สามารถอยู่ได้จนจบครับ
โอ้โหเก่งมาก
<laughs> พี่เขาสู้ตายมากเลยแต่เขาก็ยังเห็นอยู่นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเขากลับไทยแล้วเขาจะทำบุญให้
เออ ค่ะ
เราก็ยังเห็นอยู่หลายคืน
แสดงว่าเขาเจาะจงที่จะมาเจอเลยอะ
น่าจะเป็นห้องเขาห้องนั้นเลยครับ
อืมไม่ธรรมดา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะจากคุณเบียร์ผีญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศเลยนะที่มีความเชื่อในเรื่องของวิญญาณเยอะมาก
อืม
เราจะเห็นศาลเจ้าหลายๆศาลเจ้าเลยนะคะที่นับถือวิญญาณเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาเลย
ครับ
แล้วก็เป็นวิญญาณที่มีอิทธิฤทธิ์มากๆด้วยวิญญาณหมาป่ามีนะคะ
อืม
ที่เขาอยู่ข้างหน้าเฝ้าเฝ้าตามศาลเจ้าอย่างเงี้ยค่ะพี่เชื่อมากๆเลยอ่ะเพราะว่าพี่กับพี่ตั้มอ่ะเคยได้ยินเสียงหมาเห่าอะค่ะทั้งๆที่ตรงนั้นน่ะไม่มีหมาเลยอ่ะแล้วเป็นศาลเจ้าเล็กๆศาลเจ้าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชอบอยู่ที่เล็กๆแล้วก็มีต้นไม้เยอะๆแล้วก็จะมีเสาที่มีสุนัขจิ้งจอกอ่ะเกาะอยู่แล้วก็จะเป็นเสาอื่นๆเสาอื่นๆเสาอื่นๆไปตอนที่เราเดินเข้าไปกับพี่ตั้มกันเราแค่อยากรู้ว่าแบบเอ้ยเป็นศาลเจ้าอะไรอยากไปขอพรแล้วเราก็ได้ยินเสียงหมาขู่อ่ะแบบเหมือนไม่ให้เราเข้าไปกันอ่ะ
ใช่ใช่ เยอะเลย อืม อืม
เราก็จับมือกันไหนหมาวะญี่ปุ่นมันไม่มีหมาจรจัดอ่ะ
อืมใช่
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ไม่มีหมาจรจัดคือไม่เห็น
อืม
ใช่ครับ
เลยดีกว่าแล้วมันอยู่ในตัวเมืองมันยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยพี่รู้แล้วว่ามันใช่แน่พี่ก็บอกอืมอืมแล้วก็บอกไปเลยรีบเดินไปพอเดินไปขอเขาก็จะมีแบบเป็นกระพวนนะคะแล้วก็เป็นเชือกแล้วก็ให้ไปเขย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราเขย่าเสร็จเราก็อธิษฐานเสร็จแล้วเราก็เดินออกมาเสียงนั้นก็หายไปแล้ว อืมนี่นะญี่ปุ่นใครไปต้องระวังนะคะเป็นอีกที่หนึ่งเลยที่ อืมต้องระวังให้ดี
คือจริงๆ
มีฮูไปด้วยนะฮะ
เออจริงๆคือเขาก็อยู่ของเขาใช่ไหม
ใช่ ใช่
อยู่ของเขาครับ
พี่ลองแล้วชินบัญชรก็ไม่ไป
อ๋อเขาฟังไม่รู้เรื่อง
มหาจักรพรรดิก็ไม่ไป
เอาแล้วอย่างนี้เราเราทำไง
ปาโตเมตังยังไม่ไปเลย
แล้วเราจะจะจะเวลาที่เราไปต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วเราเจอแล้วทำไง
เราก็ไปดิลูกเราไม่ต้องอยู่อือ
ก็ต้องออกมาเลย
<laughs> เฮ้ยอันนี้พูดจริงอิ่มก็ย้ายห้องเลยไปนอนห้องอื่นแล้วก็
อ่าอ่า
อืม
ปล่อยทุกคนรับชะตากรรมไป
อืมครับ
อืม
<laughs> มามาถึงประสบการณ์ของน้องกล้วยบ้างดีกว่า
เอาผมเลยนะครับ
เอาน้องกล้วยเลยสิ
โอเคจริง
น้องกล้วยบอกว่าอยากแชร์เรื่องนี้มาสักพักแล้วเห็นพี่ๆอ่ะชอบคุยกันเรื่องแบบไปปฏิบัติธรรมไปอะไรกันจริงๆพวกเราอะค่ะก็ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันบ่อยมากๆแต่ว่าเราไม่ได้พักที่เดียวกันเนาะ
ใช่ใช่ อ่าอ่าใช่ ใช่บ่อยครับ ทุกปี อ่าใช่
อ่าเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวของน้องกล้วยกันดีกว่าค่ะ
ครับ อันเนี้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ไปปฏิบัติธรรมเนาะแล้วก็เป็นจริงๆเป็นครั้งแรกเลยของผมที่ได้ไปปฏิบัติธรรมที่นี่ก็คือ เป็นต่างจังหวัดนี่แหละอ่าเป็นจังหวัดที่อยู่สูงมาก อ่าสูงมากจังหวัดหนึ่งแล้วกันผมผมอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อวัดเนาะแต่ว่าเป็นวัดที่อยู่บนดอยมันยอดเขาอะมีโอกาสที่จะได้ไปกับพี่ๆเนาะที่วิหารของเราเนี่ยหลายคนตอนแรกน่ะนึกว่าไปเนี่ยไปบ้านไปบ้านพักตอนแรกคิดว่าจะได้นอนบ้านหลังเดียวกันที่จะไปพักเนี่ยแล้วก็คิดว่าอาจจะแค่แยกชายหญิงที่เราคุยกันมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าบ้านที่เราไปพักเนี่ยมันเป็นบ้านหลังใหญ่
อ่าฮะ
พอไปถึงปั๊บพี่หยิมก็บอกว่า เออเดี๋ยวจะต้องย้ายไปอยู่อีกหลังหนึ่งซึ่งเอ้าทำไมล่ะทำไมเราได้ไปย้ายไปอยู่กันสามคนอีกหลังหนึ่ง แล้วแจ็คพอตนะตอนแรกเอ๊ะมันไม่น่าจะมีบ้านเหลือนะ
ที่พักไม่พอ
ที่พักไม่น่าพอใช่คือเหมือน
อืมบ้านใหญ่ก็ไม่พออืม
บ้านใหญ่ไม่พอแล้วนะตอนนั้นที่เราไปที่ที่เท่าที่ผมจำได้นะเพราะว่าก็หลายปีแล้วนะครับ แล้วท่านเจ้าอาวาสหรือว่าพระท่านก็บอกมาว่าเฮ้ยยังมี เฮ้ยยังมีเหลืออีกหลังนึงโหนี่เราโชคดีมากเป็นหลังที่ไม่ค่อยได้เปิด ให้ให้ใครอยู่เอ๊ะมันมันผมว่ามันมันเข้าคอนเซ็ปต์อยู่นะ ไม่ค่อยได้เปิดให้ใครอยู่
แต่ท่านก็ถามไงว่าใครนอน
เออใครนอนอ่าแล้วมี
อ่าแล้วกล้วยก็ยกมือ
มีผมนะมีพี่เจ๊กมีพี่น้อยโหนี่ตัวท็อปเลยนี่แต่ท่านอาจารย์ทั้งนั้น
อ่า อืม แล้วท่านก็พูดว่านอนได
อ่านอนได้ผมผมนี่เป็นเด็กลูกกระจอกเลยนะ
้ อืม <laughs>
อ่าพอพอท่านบอกนอนได้โอเคเราก็ไปเอากุญแจเอาอะไรมาเนาะแล้วก็ ไปที่บ้านเอ่อบ้านเนี้ยก็จะอยู่เป็นทางเดินลงไปนะครับจะมีบ้านเรียงเรียงเรียงกันหลังหลังเนี้ยเท่าที่ผมจำได้เนี่ยเป็นหลังสุดท้ายที่อยู่ตรงที่พักก่อนที่จะเดินเข้าไปข้างในที่จะเป็นกุฏิพระ เป็นหลังสุดท้ายเลยก่อนถึงกุฏิพระ
ใช่ใช่ เพราะว่าวนหาอยู่สองสามรอบหาไม่เจอ
ใช่ ไม่ว่างแล้วมันมันมีแค่เหลือแค่กุฏิเดียวเหมือนเริ่มขนของอะไรเนาะแล้วก็ไปที่อ่าที่บ้านหลังนี้นะครับไปกันสามคนก็มีผมมีพี่น้อยแล้วก็มีพี่เจ๊กนะครับแล้วก็เปิดเข้าไปเออเราก็เปิดเข้าไปเออมันก็ยังดูดีนะมันก็แบบเป็นบ้านแบบมีสองห้องนะซ้ายขวาแต่สิ่งที่ผมเปิดเข้าไปครั้งแรกแล้วผมแบบ เฮ้ยมันมันมันแปลกๆนะ คือผมมองเข้าไปซ้ายมือ หันหน้าเข้าบ้านนะครับแล้วก็เปิดประตูเข้าไปเนี่ยด้านซ้ายมือ เอ๊ะมีหิ้งพระ เอ๊ะมันแปลกๆนะหลังหลังอื่นผมไม่เห็นไงหลังอื่นผมไม่เห็นว่ามันจะมีหิ้งพระและอันนี้ก็มีหิ้งพระแต่ผมไม่มั่นใจว่ามีพระตั้งหรือไม่มีนะอันนี้ผมจำไม่ได้ มีหิ้งพระผมก็ผมก็เอะใจแล้วหนึ่งครั้งนะครั้งแรกปั๊บ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราลองดูห้องกันหน่อยดีกว่าเปิดผมมาเริ่มเปิดจากห้องขวาก่อน เปิดไปห้องขวาปุ๊บ เฮ้ยห้องเนี้ยคือดีนะครับดีทุกอย่างแต่ว่ามันมีแบบเหมือนเป็นเตียงเนาะมีเตียงแล้วก็เหมือนมีแบบเป็นชุดที่นอนแต่เป็นสีเหลืองหมดเลยซึ่งในใจผมอ่ะคิดมาครั้งแรกเลยว่า เฮ้ย ที่นอนสีเหลืองเอ้ยสงสัยเป็นของพระหรือเปล่า
อืม
พอเป็นของพระผมก็แบบเฮ้ยเราอย่านอนห้องนี้เลยเพราะว่าอาจจะเป็นของอาจจะเปิดไว้ให้พระท่านที่มาแล้วก็มาอาจจะธุดงค์มาแล้วก็มาพักที่นี่ผมก็เลยโอเคงั้นห้องขวาเนี่ยงั้นเราอย่าอย่าอย่าเพิ่งนอนดีกว่าเปิดดูห้องซ้ายก่อน เปิดไปปั๊บ เฮ้ย ห้องนี้ นี่มันตามสูตรโรงแรมเลยนี่หว่า อับกลิ่นอับเหมือนไม่มีคนอยู่ เฮ้ยแต่ว่าเออ ขี้ตุ๊กแกก็เต็มห้อง เออแต่เราจะเอาไงดีอ่ะข้างข้างขวาเราอ่ะเป็นพระอยู่ไง สิ่งที่ผมทำคือ พี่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  เราไม่ต้องนอนหรอกห้องห้องขวา เดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วก็นอนห้องซ้ายไปเลยพี่
อ่าดูดีดูดี
เออคือคือตอนนั้นมากับอาจารย์เจกอาจารย์น้อยไงเฮ้ยมันไม่มีอะไรหรอก เราก็เออพอได้นะเราก็คงไม่กลัวหรอกไม่ไม่ไม่น่ามีอะไรปั๊บผมก็ทำความสะอาดเลยแล้วก็แบบมันก็แต่มันอับมากนะแล้วมันเหมือนมันมีกลิ่นแบบ เหมือนไม่มีคนอยู่เลยครับผมมั่นใจว่ามันไม่น่าจะมีคนอยู่ในห้องนี้แล้วผมก็ทำความสะอาดปั๊บเปิดหน้าตรงหน้าต่างทำความสะอาดถูพื้นเปิดออกไปเออวิวดีเนาะเป็นบ่อเกิด เออดีเว้ย เออแต่เราก็ยังใจแข็งนะในเมื่อเราเลือกแล้วเราทำความสะอาดแล้วเราต้องนอนแล้วก็เอาสาดมาปูทำทุกอย่างเรียบร้อยอ่ะเสร็จเราก็เอาของมาไว้ พี่พี่ชายสองคนผมเขาก็เออไม่มีอะไรหรอกเขาก็แข็งตามสไตล์เขาอยู่แล้วไงเหมือนตอนนั้นที่ไปถึงแล้วมันก็ช่วงบ่ายแล้วครับพอทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปทำวัดเย็น เท่าที่ผมจำได้ทำวัดเย็นแล้วก็วันนั้นน่ะเป็นวันที่มีการสวดโอวาทปาติโมกข์ นะครับผมเป็นวันวันประตูเปิดใช่ไหมผม
ใช่ ใช่
แล้วเขาก็
เป็นวันพระใหญ่
พระใหญ่เลยอ่ะ
แล้วก็เป็นวัน วันเปิดประตูนรก
อ่านั่นแหละวันนั้นน่ะผมจำได้ว่าผมเก็บเอาความความความสงสัยของผมเนี่ยไว้ในใจแล้วก็ ไปเจอพี่อิ๋มนะพี่ในโบสถ์พร้อมกันตอนแรกนะผมก็นั่งฟังเขาก็แซวกันเนาะเหมือนตอนแรกมาเราไม่ได้คิดอะไรแล้วเขาก็แซวกันว่าเอ๊ะบ้านฉันเนี่ยอุ้ยมีนางฟ้าแบบดีแต่บ้านเธอไม่มีอะไรเหมือนผมได้ยินว่าเขาคุยกับพี่เจ๊กหรือพี่น้อยเนี่ยแหละเขาบอกบ้านเธอเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ผมก็เอะใจละจุดหนึ่ง แล้วเราก็เลยเดินเข้าไปถามพี่อิ๋มครับ ห้องซ้ายใช่ไหม พี่อิ๋มก็บอกใช่โอเค เราก็เออชื่นใจเฮ้ยเราเลือกถูกห้องเว้ย โอเคชื่นใจแล้วเราก็วันนั้นเราก็ พอผมได้คำตอบแล้วเออมันคงมีอะไรคือก็นั่งฟังวันนั้นเราโชคดีเนาะมีโอกาสได้นั่งฟังการสวดโอวาทปาฏิโมกข์ด้วยของ ของพระนะครับแล้วนั่งอยู่ตรงนั้นก็เกือบมีสองชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงอ่ะพอเสร็จกลับมาก็เริ่มดึกแล้วเราก็ต้องกลับมาแล้วก็อาบน้ำเนาะนอนสิ่งที่ผมกลับมาถึงที่พักเนี่ยผมรู้แล้วว่า เฮ้ยมันคงต้องมีอะไรแหละแต่ใจเราก็สู้เสือแล้วกันแล้วก็แบบ สิ่งที่ผมทำคือผมก็เอาสิ่งศักดิ์ทรงศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแขวนเลยเสร็จปั๊บผมก็อ่ะเฮ้ย มันมีหน้าต่างเขาก็เลือกกันดีอ่ะ พี่เจ๊กซ้ายพี่น้อย ชิดขวากล้วยนอนกลาง ตรงหัวก็เป็นหน้าต่างพอดีเดะกับผมเลย ตรงตรงปลายเท้าก็เป็นหน้าต่างเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่คือมันเป็นหน้าต่างทะลุหน้าต่างเลยครับ
เออเออ
สิ่งที่ผมทำเฮ้ยเหมือนเราเคยดูมานะ มันปิดหน้าต่างแม่งเลย เดี๋ยวแม่งมาชะโงกดูเรากลัว
เออเออ
ปิดหน้าต่างแล้วก็เอาแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์แขวน แล้วก็ ใส่หูฟังเป็นแบบหูฟังบลูทูธนะครับยัดไว้ในหูแล้วก็แบบเปิดเพลงฟังเฮ้ยมันมัน มันต้องนอนหลับแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เริ่มนอนผมก็รีบนอนเลยเพราะเพราะเรารู้ว่าดึกๆเดี๋ยวที่นั่นมันธรรมชาติไงเราก็กลัวเดี๋ยวจะมีสิงสาราสัตว์หรือเปล่าแบบมารบกวนผมก็ใส่หูฟงหูฟังเตรียมนอนเลย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยพอผมผมจำได้นะครับว่าผมหลับไปแล้ว แล้วอยู่ๆเนี่ยมีคนน่ะ มาดึงหูฟังผมออก คือ หูฟังผมหลุดออกจากหูอ่ะแล้วสิ่งที่ที่มันหลุดออกปั๊บเนี่ย ผมก็ตกใจใช่ไหมพอหูฟังมันหลุดคือมันเป็นบลูทูธไงใครจะมาเกี่ยวสายอะไรมันไม่น่าใช่ไงมันหยุดมันหยุดออกจากหูมาเลยอ่ะ แล้วสิ่งที่ผมทำคือผมก็หันไปเพื่อจะไป เรียกพี่แจ็คช่วยเพราะผมนั่นคือที่พึ่งเดียวของผมอ่ะ ผมก็หันไปเฮ้ยพี่แจ็คพี่แจ็ค พี่แจ็คทำไงใส่ผมคือหันหลังใส่ ผมก็อ้าว อาจารย์แจ็ค ไม่พอคือผมคิดว่าตอนนั้นเนี่ยที่ผมเริ่มตกใจอ่ะผมคิดว่าผมเนี่ยจิตเริ่มตกแหละ แล้วก็ดันได้ยินเสียงพี่น้อยละเมอ เรียกชื่อผมอีกเออซึ่งเรื่องเนี้ยผมก็ยังไม่เคยถามพี่น้อยนะว่าเฮ้ยพี่น้อยฝันอะไรทำไมถึงเรียกเรียกชื่อผมในเวลาที่หูฟังผมหลุดพอดี เออมันก็ช่างบังเอิญจริงๆ
เขาเรียกยังไงอ่ะ
เขาเรียกกล้วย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 แต่เขาเขาละเมอ
หลับตาอยู่
เออนั่นหลับตาอยู่ใช่ใช่แล้ว
นอนอย่างนี้เลยแล้วก็เรียกกล้วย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 
ใช่ใช่ ซึ่งซึ่งผมก็ไม่ได้ถามแกต่อนะว่าว่าแกฝันว่าอะไรหรืออะไรทำไมถึงเรียกชื่อผม
แล้วตอนแล้วตอนนั้นหนูทำยังไงพอแกเรียกเสร็จหนูปลุกแกไหม
ไม่ไม่บุกเลยผมก็ใจหายหมดแล้วอะตอนนั้นคือ
อืม
พอหูฟังมันหลุดปั๊บหันไปหาพี่เจ๊กพี่เจ๊กก็หันหลังใส่
อืม
มันมันก็คือใจมันตกแล้วอะ
อืม
แล้ว อีกแป๊บนึงเนี่ย หมาหอน เป็นเป็นหอนครั้งแรกผมผมเชื่อเลยว่าบ้านผู้หญิงก็น่าจะได้ยินจังหวะเดียวกัน
อืม ใช่ใช่
เป็นจังหวะหมาหอน
หนักมากพี่ตอนนั้นพี่ก็หนักมากเหมือนกัน
คือ คือผมงงมากว่าเฮ้ยมันจะเป็นจังหวะโบ๊ะบะอะไรขนาดนั้นที่ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นจังหวะเดียวกันหมดเลยคือตอนผมหูฟังหลุด แล้วก็ได้ยินเสียงหมาหอนเอาวะ หมาหอน ก็พยายามข่มใจแล้วก็ยัดหูฟังกลับเข้าไป
คือมันต้องบอกอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมว่ามันไม่ได้หอนธรรมดา
มัน
มันหอนแบบมันยิ่งกว่าแม่นาคพระโขนงอีกอ่ะมัน
โห ใช่คือมันหอนต่อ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 กันอะ
หอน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 อ่ะ
หอนนานมากแล้วก็เออผมเล่าผมก็ยังกลัวอยู่เลยเนี่ยมันแล้วมันก็เลยยิ่งทำให้ผมอะจิตตกเข้าไปใหญ่เลยพอผมจิตตกปั๊บเนี่ยมันก็พอมันนอนมันนอนไม่ได้แล้วอะคือมันก็คิด
เออ อืม
คิดไปหมดอะ พอมันตื่นแล้วอะโอ้โหเหมือนมีผมก็จำได้เลยว่าตอนนั้นอะ เหมือนมีมีสิงสาราสัตว์มีหมูป่านะมีเสือด้วยนะแถวนั้นอะผมตกใจเลยนะโอ้โหมันดังมากอะนอนไม่ได้เลยแล้วผมก็พยายามข่มข่มตานอน แล้วก็มันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ผมก็ลืมตาตื่นขึ้นมา หันไปมองข้างซ้าย เห็นเงาคน ตัวใหญ่ๆเลย กำลังแบบเปิดน้ำกิน ตอนนั้นผมก็ โอ้ยกูโดนอีกแล้ววะเนี่ยแต่ว่าผมอ่ะ ก็ก็กลัวไงเพราะมันจิตตกแล้วใช่ไหมผมก็หลับตา แล้วก็นอนต่อพยายามนอนจนเช้าก็ก็นอนไม่หลับ คือ มันจิตมันตกไปหมดแล้วอะทำยังไงก็นอนไม่ได้จนยันเช้าเลยครับ อ่ะพอเช้าปั๊บเนี่ยผมก็ยังเก็บคำถามว่าเอ๊ะที่ผมเจอเนี่ย มันใช่คนเอ้ยหรือเป็นอาจจะเป็นพี่เจ๊กลุกขึ้นมากินน้ำหรือเปล่านะถ้าเราคิดตามตามแบบทางวิทยาศาสตร์พี่เจ๊กอาจจะตื่นขึ้นมากินน้ำก็ได้ เอออันนี้ผมก็ยังไม่ได้ถามเขาเหมือนกันนะว่ามันมันเป็นยังไงต่อจากนั้น แต่พอพอผมนอนไม่ได้ปั๊บแล้วเนี่ยผมก็มาคุยกับพี่อิ่มเนาะว่าพี่อิ่มครับผมว่าผมโดนแล้ว ผมนอนไม่ได้เลยทั้งคืนแล้วก็เหมือนมาเล่าคุยกันว่าเออมันมีอะไรยังไงบ้างจนสุดท้ายแล้วอ่ะ
อืม
ผมก็จะต้องมาถามว่าจริงๆที่อยู่ในนั้นอ่ะคือ เราอ่ะไปรบกวนเขาไหมหรือว่าว่ายังไง
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่า
หรือเขาอยู่อยู่แล้ว
บ้านหลังนั้นนะคะมันอยู่ในใน location ที่หน้าบ้านของบ้านหลังนั้นนะคือหลังบ้านของบ้านหลังใหญ่อีกหลังหนึ่ง
อ่า
แล้วมันเป็นซอยแคบๆเลย
ใช่ใช่ใช่
และคือทางเข้าไปนี่คือแบบลึกลับมากแล้วมันเป็นจุดที่มืดตื้อ
ครับ
คือขนาดพอทำวัดเย็นเสร็จอะต้องบอกน้องว่าเฮ้ยถือไฟฉายไปนะเพราะว่ามันวังเวงมากแล้วหน้าบ้านก็อารมณ์แบบว่ามีไม้กวาดเก่าๆมีเก้าอี้เก่าๆมีเก้าอี้โยกเก่าๆอย่างเงี้ยคือแบบ
ใช่ใช่ อืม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  ใช่ครับ
เฮ้ยน่ากลัวมากอะ
เออมันน่ากลัวนะ
แล้วจังหวะที่กล้วยถามอะค่ะคือจังหวะที่เราอะเห็นแล้วหน้าบ้านอะว่ามันมีคนนั่งอยู่ตรงเก้าอี้
อ๋อ
เราก็เลยบอกว่าอืมแต่เราก็ไม่บอกน้องไงเพราะว่าถ้าบอกก็นอนไม่ได้
อืม
เราก็บอกว่ามีแต่ไม่เป็นไรหรอกก็เรามาปฏิบัติธรรมเนาะมันก็ต้องแบบมันก็คงต้องเจออะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าบ้านเราก็มีเหมือนกัน
คือผมดันไปบังบังเอิญได้ยินไงบังเอิญได้ยินเขาแซวกันเอ๊ะงั้นชัดเลยแล้วห้องที่เราเลือกดันถูกด้วยไง
เออ ใช่
เออ
อยู่ห้องนั้น
อืมพอผมจำได้ว่าพอหลังจากที่ผมนอนไม่ได้ปั๊บ
อืม
สิ่งที่ผมทำคือ ผมผมคุยใช่ผมคุยกับพี่เจ๊กว่าพี่เจ๊กพี่เจ๊กเราย้ายห้องเถอะพี่
ย้าย <laughs> อืม
ย้ายมาเออพระจะนงจะนอนก็ปล่อยท่านเถอะ ผมว่าอยู่ไม่ได้ว่ะพี่
<laughs> เออ
พี่น้อยบอกผมว่าไงป่ะโอ้ยมันมันไม่มีอะไรหรอก มันโอ้โหมันเป็นปกติสบายสบายผมก็เลยบอกโอเคพี่งั้นพี่อยู่ตรงห้องนี้เนาะ แล้วพอผมกำลังขนของกัน หันไปมองพี่น้อยทีไปคนแรก ไปเลือกไปเลือกที่นอนคนแรก
อ๋อ
เออแต่พอหลังจากย้ายห้องอ่ะ
ก็นอนหลับได้
วันที่สองอ่ะก็คือหลับปกติไม่มีอะไรเลยแต่แต่สิงสารสัตว์เสือหมูป่าก็ยังยังอยู่
ยังอยู่ เพราะว่าอยู่ที่น้อยกับเจ๊ก
เออแสดงว่าที่เนี่ยมันมันอยู่ตามข้างกลางธรรมชาติจริงๆอ่ะ
เออนี่ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตไง
ใช่ใช่จริงเพราะว่าจริงๆผมอ่ะไม่ไม่ค่อยได้เจอเรื่องพวกนี้เนาะผม แต่นานๆทีแต่ผมคิดว่าครั้งเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มันอาจจะไม่ได้น่ากลัวนะแต่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของจิตถ้าเมื่อไหร่ที่จิตเราตกผมว่าอะไรมันก็ทำอะไรเราได้อะ
มันน่ากลัวเพราะว่าวันหลังนั้นมันน่ากลัวจริงๆแต่หลังจากนั้นที่เราไม่เจอเพราะว่าเราอยู่บ้านใหญ่เหมือนกันแล้วไง
เออ อืมอืมใช่ครับ
อืม เราก็ฟังในมุมมองของน้องกล้วยไปแล้วนะคะแต่ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่ที่ห้องน้องกล้วยเท่านั้นมันเกิดที่ฝั่งของห้องผู้หญิงด้วยซึ่งน้องนุ่มเนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยเราลองไปฟังในมุมของน้องนุ่มบ้างนะคะ
ครับ
ก็วันนั้นนอนกันห้องกว้างอย่างนี้นะคะจะมีเตียงฝั่งซ้ายขวาฝั่งซ้ายเนี่ยติดติดหน้าต่างแล้วก็ฝั่งหัวเรานอนเนาะแล้วเราก็เอาผ้าม่านมากั้นทั้งหมดเจ้นอนกลาง
เรานอนฝั่งขวา
ใช่เจ้นอนกลางนุ่มนอนขวาเจ้แล้วก็จะมีแอมนอนซ้าย จริงๆก็หลับกันไปแล้วล่ะค่ะแต่ก็อยู่ดีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาพอรู้สึกว่าเหมือนหมาเนี่ยวิ่งวิ่งแล้วมาค่อยๆไล่หอนหอนหอนแล้วมากูอยู่ที่หัวเรานอนหอนแบบดังมากพักหนึ่งจน แบบทุกคนตื่นรับรู้ได้ว่าทุกคนตื่นแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยมีมือเย็นๆมาสะกิด มึงยังไม่ขยับเข้ามาหากูอีก <laughs> ก็คือหอนอย่างนั้นน่ะประมาณสองรอบก็พยายามข่มตาให้หลับคือบรรยากาศจริงๆอ่ะคือมันเครียดแล้วมันน่ากลัวมากเพราะว่ามันเหมือนหมาเนี่ยอยู่บนหัวเลย
แล้วมันหอนแบบกดดันอะ
ใช่ใช่
หอนแบบว่าหอนเหมือนมีคนยืนอยู่หน้าบ้านเราอะ
เออเหมือนไม่เห็นอะไรอ่ะ
ใช่
เออแล้วมันแบบตั้งใจหอนนะแบบ
อืม
อืม
อย่างเงี้ยมันใส่แบบไซโคแล้ว ตอนที่นอนนะคะจังหวะที่อิ่มนอนอะคือนุ่มอะเขานอนทางขวาแต่เขานอนห่างอิ่มมากห่างแบบหนึ่งฝ่ามือเลยอะเพราะอิ่มเอามือหันไปอะน้องมันไม่อยู่แล้วอะแต่โอเคซ้ายมือยังมีแอมอยู่นะแต่แอมก็อยู่ใต้ผ้าห่มอะ
อืม แต่เราว่านั้นเนี่ยพอรุ่งเช้าก็เลยถามเจ้ว่าแบบเจ้เจ้เห็นอะไรไหมพอเจ้น่าจะต้องลุกขึ้นมาดู
อืม เออ
ตอนนั้นน่ะอิ่มอ่ะก็จับนุ่มมาบอกว่าให้เหยียบเข้ามาได้แล้วนุ่มแล้วไอแอมเนี่ยมันอยู่ไกลหนูก็เลยหันไปแล้วก็เอาหน้ามันค่ะหันมาหันมาทางนี้ แล้วก็นอนเพราะว่าอิ่มอ่ะนอนตรงกับหน้าต่างเหมือนที่กล้วยนอนเลย
อืม นอนตรงกันเลย
หัวหนูคือหน้าต่างเท้าหนูก็คือหน้าต่างเหมือนกันแต่ว่าฝั่งนั้นนะเขาปิดแต่ฝั่งหนูอ่ะแง้มไว้ครึ่งหนึ่งแง้มไว้ประมาณช่องเท่านี้ค่ะเพราะว่ารู้สึกหายใจไม่ออกก็
ใช่ อ่าใช่ใช่
อืม
อยากให้มันมีอากาศ
โอ้ผมแทบหายใจไม่ออกเลยครับเพราะว่าเหมือนมันจะมีจังหวะที่คือผมปิดปิดสนิทเลยเพราะว่าเฮ้ยเราอ่าแง่มาหลอกกูนะต่างไม่ได้แล้วกูปิดกระต่างแล้วคิดอย่างนี้ไง
ใช่มันหายใจไม่ออก เออ
แต่ประเด็นคือมันจะมีช่วงจังหวะที่วัดตัดไฟแล้วมันมันไม่มีอากาศหายใจก
ใช่
ใช็
อืม
คือ่โอ้โหก็ เหงื่อแตกพลั่กเหมือนกันนะครับไม่ไม่รู้จะเออจะโดนผีหลอกหรือจะโดนความร้อนดีไอเนี้ยแยกไม่ออกแล้ว
ใช่ ใช่ เพราะว่าจริงๆคือช็อตนั้นนะคือช็อตที่ เห็นเลยอะว่าเป็นทหาร
อืม
แล้วก็มีหน้าเขียวๆอะ
อืม
ยืนอยู่หัวนอนเลยแล้วเขาไล่เลยอะไล่ไล่จากฝั่งเนี้ยมาฝั่งจากปลายเท้าเราอะ
อืม
ฟึบ ฟึบฟึบเพราะว่ามันเป็นหน้าต่างรอบเป็นตัวยูแล้วเขาก็มายืนสุดท้ายแล้วเนี่ยเขามายืนอยู่ทางฝั่งขวาของหน้าต่างเขายืนอยู่หัวนอนไล่อย่างเงี้ยนะคะหนึ่งสองสามแล้วเขาก็กลับมาจุดนี้
อืม อืม
แล้วเขาก็หลอกเลยค่ะเนี้ยคือตั้งใจหลอกเลยอะแบบมาให้เห็นแบบฮืออย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบไม่ไหวอะตายแล้วตายแน่จะโดนขนาดเนี้ย
อืม
แล้วคือเราก็เลยต้องเรียกนุ่มแล้วเราก็เลยต้องเรียกแอมคือตอนเช้าใช่ไหมคะเราก็เลยมานั่ง discuss กันว่าแบบว่าเฮ้ยเราเจออะไรกันมาบ้าง ฟ้าก่อนเลยน้องคนเล็กของบ้านฟ้าก็บอกว่าหนูไม่เห็นอะไรหรอกพี่แต่หมามันหอนตั้งแต่ เที่ยงคืน
ใช่เที่ยงคืน
ตีสามตีสี่หนูนอนไม่ได้เลย
อ่าเวลาเดียวกันเป๊ะ ใช่
หนูหันไปจะไปขอความช่วยเหลือพี่ปันกับพี่เฟอร์พี่ปันกับพี่เฟอร์ก็เอาผ้าคลุมโปงไปหมดเลย อิ่มก็เลยไปถามพี่ปันต่อว่าพี่ปันเจออะไร ยู ไอเห็นคนสีเขียวยืนอยู่ข้างหน้าต่างเลยไอก็คลุมโปงแล้ว
อืม
เออแล้ว ช็อตที่ปันเห็นนะคะก็คือเขาอยู่หัวนอนอิ่มแล้วช็อตที่อิ่มเห็นเนี่ยเขาก็อยู่หัวนอนปันก็คือเห็นเหมือนกันเลยว่าเป็นปันอะเขาไม่เห็นรายละเอียดแต่อิ่มมาเห็นรายละเอียดเลยเพราะว่าอิ่มเห็นแม้กระทั่งลายของทหารนะคะเพราะทหารแต่ละคนเขาจะใส่ลายทหารไม่เหมือนกันน่ะ
อืม อืม อืม
และรู้เลยว่าเขาน่าจะเป็นเหมือนเหมือนทหารพรานทหารชายแดนน่ะหรือ
อืม
ทหารที่ไม่ใช่คนไทยอ่ะ
อืม
อืม
ก็คืออาจจะเสียชีวิตที่นั่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ คือพี่ไม่รู้แต่พี่รู้แค่ว่ามันเป็นวิญญาณของทหารต่างชาติ
อืม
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 พอเราบอกรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็โอเคเก็บไว้ในใจแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปไปพูดกับใครเพราะว่าอันเนี้ยมันก็ต้องไป เล่าให้คนที่อยู่นานที่สุดฟังใช่ไหม
ใช่
ซึ่งเหตุการณ์นี้เราก็เลยไปถามเจ้าอาวาส
<chuckles>
ไปถามหลวงพ่อเลยค่ะว่าหลวงพ่อเนี่ยโอ้โหเมื่อคืนโดนหนักมากเลยหลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่าในสมัยก่อนนะคะที่วัดเนี่ยมันเป็นเขตชายแดนมาก่อน
อืม อืม
แล้วมันก็มีทหารจากฝั่งนู้นขึ้นมาหนีหนีมาแล้วก็มาหลบภัยอยู่ในพื้นที่
อืม
แถวแถวนี้
อืม
แล้วปรากฏว่าเขาก็เกิดเหตุการณ์ปะทะกันขึ้นทหารพวกนั้นเขาก็ตายกันอยู่ตรงนี้หมดเลยโอ้นั่นแหละมันก็เลยเป็นเหตุที่ว่าทำไมวันนั้นเนี่ยเราถึงได้ยินเนื่องจากหน้าบ้านเราเนี่ยเป็นทางผ่าน
ทางผ่าน
ที่จะเดินไปจุดเกิดเหตุจุดนั้น
อืม
อืม
แล้วแล้วในห้องผมนี่ก็เป็นเป็นทหารด้วยไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อืม
อ๋อเขาคือคนที่อยู่ที่นี่ไหมหรือว่า
พี่ว่าเขาคือดวงวิญญาณที่อยู่ที่นั่นเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่
โอ้ย โอ้ยอย่าทำตกใจดิ
อะไร <laughs>
ตกใจด้วยเลย
เห็นอะไร
มันเป็นเงาดำเดินผ่านช่องหน้าต่างอย่างนี้เลยเว้ยฟบ นุ่มเห็นหน้าต่างนี้กับหน้าต่างนี้ปะ
เออ
มันเดินผ่านหน้าต่างฝั่งขวาอะฟบไปอย่างนี้เลย
อ่า
ต่อหน้าต่อตา
อืม
อ่าจังหวะที่หันมาพอดี
ของใคร <laughs> นะ
ไม่อันนี้ไม่ใช่ของใครอันนี้คือเขาเดินกลับ
อาจจะของแถวเนี้ยแหละ
อ๋อ
เออ
มันเป็นทางเดินของเขาอะ
มันโกนมันโกนเอามัน
อืมเขาเขาเดินกลับไป
เออโหอุตส่าห์จะคีบลุก
สั่นเลยอะ <laughs> มันตาเนื้อไง โอเค นี่ก็คือเป็นทั้งสองมุมนะคะที่จากคนที่อยู่ในเหตุการณ์เพราะทุกคนเนี่ยอาจจะได้ฟังแต่เรื่องของอิ๋มแต่นี่นะคะผู้
อืม อ่า
ประสบภัย
อยู่ร่วมเหตุการณ์ในบ้านใกล้เคียงกันจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าอย่างที่เราเกริ่นกันไปตั้งแต่แรกแล้วว่าในเหตุการณ์ที่เราเจอกันแบบไคลแม็กกันขนาดนี้เนื่องจากว่า
ใช่
ปีนั้นเนี่ยค่ะ วันศาสตร์จีนเนี่ยมันมาตรงกับวันที่เราไปปฏิบัติธรรมพอดีแล้วก็มาตรงกับวันพระใหญ่ด้วย
ใช่ อืม
น่าจะขึ้นสิบห้าค่ำซัมติง
ครับ
แล้วมันก็เลยทำให้ มัน ซุปเปอร์หลอนเลยอ่ะ
ใช่
เขาเปิดทุกระบบเลยน้องไม่เคยเจออะไรน้องไม่เคยเจออะไรก็คือโดนหมดเลย
เออ ถูก นี่คือเป็นคนที่ไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้เลยนะ
ใช่แล้วก็คือต้องเจอต้องเห็นแบบชัดมาก
อืม
มันก็เลยเป็นอีกวันที่แบบว่าอันตรายแล้ว ในทุกๆวันศาสตร์จีน เราก็ควรจะใส่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะคะ เพราะว่า วันศาสตร์จีนเนี่ยเป็นวันที่เขาเปิดประตูนรกเนาะให้วิญญาณเนี่ยได้กลับมาเยี่ยมบ้านได้กลับมาเจอคนที่เขารักได้กลับมาเจอสถานที่ที่คุ้นเคยในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่จิตตกง่ายจิตอ่อนง่ายก็ควรจะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวหน่อยหรือไม่ไปในที่เปลี่ยวหรือมืด อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่าในที่ปฏิบัติธรรมที่เราไปกันเนี่ยวิญญาณมันก็จะเยอะอยู่แล้วแต่ถ้าคุณเกิดไปในวันที่เป็นวันศาสตร์จีนด้วยก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะเจอเหตุการณ์เดียวกับพวกเราได้วันนี้นะคะเราทั้งสี่คนต้องลาไปก่อนนะคะท่านใดที่มีเรื่องราวสยองขวัญอยากจะมาแชร์ในรายการเรื่องเล่าแคมป์ไฟนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook เรื่องเล่าแคมป์ไฟได้เลยค่ะวันนี้เราทั้งสี่คนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ